สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงครึ่งหลังนะคะของเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมนะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเป็นดวงทั่วไป อยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้ แต่คลิปนี้เป็นดวงรวมนะคะเป็นดวง general ดังนั้นมันอาจจะยังไม่ตรงกับพลังงานของเราในช่วงนี้นะคะหรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะโอเค ชาวกุมภ์คะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ขอเริ่มต้นกันที่คนโสดเช่นเดิมค่ะ คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ คนโสดความรักโดดเด่นไหมคะ หรือว่าจะไปโดดเด่นในเรื่องอื่น มีเรื่องไหนที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างไหม ขอดูหน่อยค่ะ เป็นความรู้สึกเหมือน คุณสู้แต่คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณทุ่มเทเพื่อมันอะ เหมือนจะท้อหรือว่าหมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกเหมือนกับเราพยายามแล้วอะเราทำเต็มที่แล้ว เราทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้แล้ว แต่ทำไมมันยังไม่ work ทำไมมันยังไม่ดีทำไมมันยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักนะ อาจจะรู้สึกอย่างนี้ได้ในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วจะเป็นยังไงอีก ไพ่บอกว่าสิ่งไหนที่มันหลุดลอยออกไปจากคุณไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสิ่งของเป็นโอกาสอะไรก็ตามไพ่บอกว่านั่นหมายความว่า สิ่งนั้นยังไม่ใช่ของเราหรือยังไม่ได้คู่ควรกับเราจริงๆนะคะใครที่คุยมีคนคุยหรือคนมาจีบแล้วอยู่ดีๆเอาตุบไปนะคะหรือว่าแบบหลุดไปอย่างเงี้ยไพ่ก็บอกว่าก็เพราะว่านั่นน่ะยังไม่ใช่คู่ของเราจริงๆใครที่อาจจะคาดหวังนะคะไปสัมภาษณ์งานแต่ยังไม่ได้เรียกหรืออะไรแบบนี้ไพ่ก็บอกว่าอันนั้นมันยังไม่ใช่ที่ของเรานะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะคะคุณจะได้มีเวลาที่จะ ทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าแนวทางที่ผ่านมาทำไมมันถึงยังไม่ work ทำไมมันถึงยังไม่ประสบความสำเร็จการที่เราชอบคนลักษณะแบบนี้ทำไม มันถึงไม่โอเคสักทีหรือในการที่เราตั้งใจที่จะทำงานด้านนี้ทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีอย่างเงี้ยค่ะนะคะไพ่บอกว่าหลังจากนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คุยกับตัวเองมากขึ้นได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากความผิดพลาดในอดีตนะคะแล้วจะเป็นยังไงต่อ แน่นอนอย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าเขาเอาสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากคุณน่ะแปลว่าเขาต้องเตรียมสิ่งที่ใช่กว่านั้นไว้ให้คุณแล้วดังนั้นนะคะหลังจากนี้นะคะใครที่กำลังรอคอยความรักนะคะแอนว่าคุณกำลังจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะจริงๆนะคะเป็นคนที่คุณจะรู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้มาเจอคนคนนี้ดีใจที่โอเคที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ผูกมัดกับใครเรายังไม่ได้จริงจังกับใครนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่จะเข้า มาในรูปแบบ ของผู้ใหญ่แนะนำก็ได้เหมือนกันนะคะจะผู้ใหญ่แนะนำก็ได้เหมือนกันว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรือเราไปขอพรไว้นะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลจับคู่ให้หรือผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะอาจจะเป็นเพศหญิงหรือเป็นหัวหน้าแนะนำให้รู้จักเป็นรุ่นพี่แนะนำให้รู้จักอะไรแบบนี้มีคนชักนำอะค่ะแอนรู้สึกว่าความรักของคุณนะมันเป็นพรหมลิขิตในรูปแบบของการชักนำการนำพาการแนะนำให้รู้จักการพามาเจอกันนะคะเหมือนกับเรื่องโอกาสด้านการงานการเงินอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาชักชวนไปทำหรือมีคนมาแบบเอ้ยมาร่วมงานกับเราไหมมาลงทุนกับเราไหมแบบเนี้ยนะคะโอกาสกำลังจะเข้ามานะคะซึ่งเป็นโอกาสในแบบที่ว่าเป็นโอกาสที่ถูกต้องหรือว่าใช่กับเรานะคะอย่างเช่น คนที่แล้วเนี่ยที่ไพ่ไม่ให้ที่ไพ่ที่จักรวาลไม่ให้สมหวังที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้สมหวังแต่ว่าเขาอาจจะ มีคนของเขาอยู่แล้วเขาไม่คู่ควรกับเราหรือเป็นการคบกันที่แบบเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีของเราอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการงานที่มันหลุดลอยไปโอเคมันถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยนนะคะเร็วๆนี้คุณจะได้ข่าวสาร ดีๆในเรื่องนี้อย่างที่แอนบอกนะคะอาจจะมีคนชักนำอาจจะมีคนนำพาอาจจะ มีคนมาบอกมาแนะนำมาชวนไปทำงานหรือว่ามาแบบแนะนำคู่ให้แบบนี้นะคะ มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะชาวกุมคนคุยความ สัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ยังเห็นความพยายามที่จะไปต่อ ความพยายามที่จะประคับประคอง ความพยายามที่จะ คือยังเสียดายอะ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อย เขาอาจจะยังเสียดายเรา หรือเราอาจจะยังเสียดายเขา หรือต่างฝ่ายต่างยังเสียดายกันทั้งคู่นะคะ เป็นความรักที่ยังไม่อยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งหลุดมือไปหรือหลุดลอยไป การมีเขาอยู่อย่างน้อยได้ช่วยเยียวยาจิตใจเราในบางอย่าง อย่างน้อยก็ยังมีคนคุยบ้างในบางครั้งบางเวลา ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นความรักในแบบที่ยังไม่ใช่ทั้งหมด หรือยังไม่โอเคทั้งหมดสำหรับเรานะคะ ขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อเราหน่อยค่ะ คนคนนี้ สองเหรียญกับ High Priestess นะ มีโอกาสที่เขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียว ไม่ได้มีเราคนเดียว หรืออาจจะเป็นเราที่ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวนะคะ หรืออาจจะทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีคนของตัวเองอยู่แล้วแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มาเจอกัน แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเวลาคุยกับคนเนี้ย เวลาอยู่กับคนเนี้ยเรามีความสุขเราแฮปปี้ เราแบบ เราคุยถูกคอ เรารู้สึกว่าเขาใช่ แต่อาจจะเป็นคนที่ใช่แต่มาในเวลาที่มันผิดอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเรามันจะเป็นลักษณะแบบประมาณว่าแบบ เปิดเผยไม่ได้ พูดความจริงทั้งหมดไม่ได้ บอกทุกอย่างไม่ได้ หรือจริงจังไม่ได้ ความรู้สึกเขาเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มีความสุขแต่ก็อึดอัด มีความสุขแต่ก็แบบ ฝืนในบางอย่าง มีความสุขแต่ก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ทั้งหมดแบบนี้ค่ะนะคะ มันเหมือนครึ่งๆกลางๆอ่ะ ความรู้สึกของเขาอ่ะนะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ มันก็จะมีความพยายามที่จะไปต่อด้วยกันให้ได้ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตาม ยังรั้นที่จะไปอ่ะ แอนใช้คำว่าพยายามแบบ คือรั้นเลยอ่ะ รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้ แต่สองคนก็พยายามที่จะประคับประคองไปด้วยกันให้ได้ ถ้าถามว่าแล้วมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นกว่านี้ไหมคะนะคะ ก็ต้องบอกตามไพ่ถ้ามีโอกาสที่จะสถานการณ์จะดีขึ้นกว่านี้ไหมครับ จะดีขึ้นกว่านี้ไหมคะ ก็ต้องบอกตามไพ่ว่ายังไม่เห็นนะคะ ก็ยังคงต้องประคับประคองกันไปในสภาพเดิมๆหรือสถานะเดิมๆไปก่อนนะ แต่ถามว่าถ้าจะมีการเลิกลากันไหมก็บอกเลยว่ายังไม่มีนะคะ ยังไม่มีการเลิกลาแต่ยังไม่เห็นความสัมพันธ์ในแบบที่ดีขึ้นกว่านี้นะ โอเค คนมีคู่ค่ะ ราศีกุม คนมีคู่ชาวราศีกุมและลัคนากุม ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ เป็นช่วงเวลาของการที่ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายค่ะ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาคุณสองคนเหมือนละหองละแหงนะคะ หรือว่า ทะเลาะกันบ่อย หรือว่ามีปัญหาที่รู้สึกว่ามันเคลียร์ไม่ได้นะคะ มันแก้ไม่ได้ มันจัดการไม่ได้ มันไม่ลงตัว มีบางอย่างที่หาทางออกไม่ได้ หรือว่าเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันซ้ำไปซ้ำมา หรือรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วด้วยซ้ำในบางคู่ รู้สึกว่าสงสัยต้องถึงเวลาที่จะต้อง เลิกกันหรือแยกย้ายกัน หรือว่ายอมรับความจริงว่ามันไปต่อไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย แต่ไพ่บอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นค่ะนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยคุณสองคนก็จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ กลับมา ปรับ ความเข้าใจกันเหมือนเดิม คืออย่างนี้ไพ่บอกว่า มันเป็นเรื่องของการที่ว่าทั้งคุณและเขาอะความจริงอะรักกัน นะคะ รักกัน แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันไม่ใช่เรื่องของมือที่สาม ไม่ได้มีใครทำผิดต่อใครไฮโลแฟน แต่มันเป็นเรื่องของนิสัยที่ต่างคนต่างอาจจะยังมีบางอย่างที่ปรับจูนกันไม่ได้ ยังมีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ หรือยังมีบางอย่างที่เราพยายามเปลี่ยนแล้วอะแต่เราเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ แล้วอีกฝ่ายเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเราเปลี่ยนไม่ได้เราทำให้ได้แค่นี้นะอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคู่ที่ต้องพยายามปรับจูนนะคะ แล้วก็อภัยให้กันเมตตาให้กันมากๆนะคะ ใช้หลักธรรมหรือใช้หลักความเมตตาต่อกันเยอะๆเลยคู่นี้นะคะ เราต้องยอมรับว่าโอเค เรารักคนคนนี้แล้ว เราเลือกคนคนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ตรงใจเรา มีบางอย่างที่มันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเรา มีบางอย่างที่อาจจะยังทำให้เรารู้สึกกังวลหรือไม่สบายใจ ก็ต้องมาดูกันว่าปรับได้ไหมอย่างเช่น เราอาจจะมีคู่ที่เรารู้สึกว่าฐานะเขาอะ ไม่เท่ากับเราอะสมมตินะ สมมติว่าฐานะเราดีกว่าเขาแล้วในตอนเนี้ย คือเมื่อก่อนมันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรายัง support เขาได้ แต่พอถึงตอนเนี้ยตัวเราเองอาจจะเริ่มมีปัญหาทางการงานหรือการเงินไม่ค่อยคล่องเหมือนเมื่อก่อนละ สภาพคล่องทางการเงินไม่ค่อยดีละ แล้วเราก็รู้สึกว่าแฟนเราเขาก็ไม่เคยช่วยเหลือจุนเจือเราได้เลยแบบนี้ค่ะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งอยากให้มองย้อนกลับไปในวันแรกว่าอย่าลืมว่าเรารักคนคนนี้เพราะอะไรนะคะ ณ วันนั้นเราเลือกเขาเพราะอะไรแบบนี้ไพ่แนะนำอย่างนั้นนะคะ ข้อดีของเขาที่เราเลือกเขาในวันนั้นน่ะมันยังคงอยู่จนถึงวันนี้แหละ แต่มันอาจจะเป็นที่ใจของเราเองหรือเปล่าที่เรารู้สึกว่าทำไมตรงนั้นนะวันนี้มันไม่พอแล้วแบบนี้ค่ะนะคะ โอเค ครบแล้ว3สถานะชาวราศีกุมเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ